สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับเฉลยข้อสอบภาษาอังกฤษเนาะจากเว็บสำนักงานกพอีกครั้งหนึ่งครับ เมื่อวานนี้ครูเฉลยข้อสอบภาษาอังกฤษจากเว็บไซต์สำนักงานกพใช่ไหมครับ ครูเฉลยไปในตอนที่ หนึ่ง เป็นระดับปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาโทนี่แหละครับ แต่ครูเฉลยในส่วนของ conversation หวังว่าทุกคนคงเข้าใจมากขึ้นใช่ไหมครับ มาในวันนี้ครูจะมาเฉลยอีกส่วนหนึ่งครับ ที่เรียกว่าส่วน vocabulary ใช่ไหมครับ ก็คือคำศัพท์นั่นเอง ซึ่งในส่วนของคำศัพท์อะครับ มันจะอยู่ที่ข้อ ห้าสิบเอ็ด ถึง ห้าสิบห้า ใช่ไหมครับ แต่จริงๆนักเรียนก็ไม่ต้องสนใจข้อเท่าไหร่หรอก เราทำเพื่อได้ความรู้ใช่ไหมครับ และครูสอนนักเรียนไปแล้วหลักการทำที่ถูกต้อง เวลาเราทำสิ่งที่นักเรียนต้องการคืออะไรครับ ได้ศัพท์ใหม่ ได้ศัพท์เพิ่ม ได้มีความรู้เพิ่มเติมใช่ไหมครับ ดังนั้นเวลานักเรียนสอบจริงอ่ะ อาจจะไม่จำเป็นต้องแปลทุกคำใช่ไหมครับ เราแปลคร่าวๆ แต่เวลาเราเรียนรู้ด้วยตัวเอง เวลาเราฝึกฝนด้วยตัวเอง จำคำครูไว้ต้องดูทุกคำ เพราะว่าคำที่นักเรียนไม่รู้นั่นหมายถึงศัพท์ที่เป็นไม่รู้ใช่ไหมครับ เป็น unknown ก็คือนักเรียนไม่รู้ศัพท์นี้มาก่อน นักเรียนเปิดดิกก็ได้ความรู้เพิ่มขึ้นไง ดังนั้นสิ่งที่ครูสอนถูกต้องแล้ว ทุกครั้งที่เรียนฝึกฝนด้วยตัวเองต้องพยายามแปลทุกคำ เพราะทุกๆคำที่นักเรียนแปลหมายถึงการสะสมศัพท์ขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ จนนักเรียนคุ้นเคยแล้วก็ทำได้ แต่เวลาเราสอบจริงเราไม่ต้องแปลทุกคำก็ได้ เรารู้อยู่แล้วแปลคร่าวๆ ใครก็รู้ครับนักเรียนถูกไหม แต่ว่าเวลาเราอยู่คนเดียวจงแปลทุกคำนักเรียนจะได้ศัพท์เพิ่มขึ้น โอเคนะครับ จำคำครูไว้ครับ ทุกๆครั้งที่นักเรียนทำแบบฝึกหัด ทุกๆครั้งที่นักเรียนอ่านหนังสือมันต้องได้อะไรเพิ่มเติมใช่ไหมครับ ถ้าไม่ได้ศัพท์อะไรเพิ่มเติมเราไม่ควรเรียนอยู่แล้วใช่ไหมครับ ดังนั้นฝึกฝนด้วยตัวเองก็ต้องการสะสมคำศัพท์ อยากสะสมคำศัพท์ก็ต้องฝึกแปลทุกๆคำโอเคนะ นึกอะไรไม่ออกลองทำตามที่ครูสอนครับ เอาคำแนะนำของครูไปปฏิบัตินักเรียนจะทำภาษาอังกฤษได้แน่นอนครับ ครูการันตี โอเคนะ มาดูต่อครับ ครูครับ ครูติวภาษาอังกฤษให้ผมบ้างหรือเปล่า ก่อนอื่นต้องบอกว่าเวลานักเรียนเข้ามาหาช่องครูเนาะ search ง่ายๆเนี่ยใน YouTube ครับ search อาจารย์ศักดิ์ชัยก็ได้ แล้วนักเรียนเข้ามาที่ช่องครูเนาะ ก็จะหน้าตาประมาณนี้ครับ มีรูปครูกรมศุลกากรเนี่ยครับ ก็ชื่อเพจก็ชื่อ YouTube ก็ติวสอบกพสอนภาคออนไลน์เนาะ แล้วให้นักเรียนกด playlist ตรงนี้ครับ เราเรียก playlist ครับ playlist คือการแบ่งเป็นรายวิชาครูแบ่งไว้ให้นักเรียนแล้วครับ จากนั้นนักเรียนสังเกตสีเขียวด้านล่างครับ ภาษาอังกฤษอยู่นี่ ณ ตอนนี้ครูแคปมาเฉยๆเนาะ จริงๆมันมีเยอะแหละ แต่ครูแคปตัดส่วนมาภาษาอังกฤษอยู่ตรงนี้ นักเรียนก็จะมองเห็น จากนั้นนักเรียนก็เข้าไปติวครับ ตอนนี้มี สิบเอ็ด คลิป เดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ไปเรื่อย นักเรียนลองเข้าไปติว นักเรียนจะได้ความรู้มากมาย ได้หลักการปฏิบัติที่ถูกต้องของภาษาอังกฤษ และจะทำให้นักเรียนสอบผ่าน โอเคนะ และแนะนำครับ ให้กด subscribe ติดตามครูไว้ครับ ภาษาไทยคือติดตามเนาะ ใครใช้เวอร์ชันภาษาไทยก็ติดตาม ใครใช้เวอร์ชันภาษาอังกฤษก็ Subscribe ครับให้ครูด้วยเนาะนักเรียนจะได้ความรู้อย่างต่อเนื่องเวลาครูอัพคลิปใหม่นักเรียนจะเห็นคลิปครูตลอดเวลาครับอีกอย่างหนึ่งถ้าเรียนสั่นกระดิ่งได้ครับมันจะมีกดกระดิ่งด้วยใช่ไหมครับกด Subscribe กดกระดิ่งนักเรียนจะได้รับแจ้งเตือนทุกๆครั้งที่ครูสอนโอเคนะสั้นๆครับไปต่อครูครับก็มีนักเรียนถามกันมาเยอะครูก็ต้องอธิบายให้ครบใช่ไหมครับครูครับเวลาผมอยากจะทำข้อสอบเองผมต้องทำไงครับครูผมไม่รู้ว่าจะเข้าเว็บไหนนักเรียนครับเข้ามาที่เว็บนี้ job ocsc dot go dot th slash exam underscore expo ใช่ไหมครับเนี่ยมันคือหน้าตาของเว็บไซต์ของสำนักงานกพที่เปิดให้ดูข้อสอบแบบฟรีๆใช่ไหมครับเขาก็จะอัปเดตข้อสอบให้เราครับซึ่งเวลาสอบจริงข้อสอบประจำวันนี้แหละครับนักเรียนไม่ยากไม่ง่ายกว่านี้หรอกกพเขาให้แนวทางมาแล้วไปฝึกฝนตามนี้ก็จะได้โอเคนะครับใครอยู่ระดับปตรีปโทใครอยู่ระดับปวชปวสครูแนะนำครับไม่ต้องสนใจระดับก็ฝึกทำทั้งหมดนั่นแหละครับนักเรียนสอบกพตรงนี้เนาะฝึกทำทั้งหมดนักเรียนจะได้ความรู้ที่ครอบคลุมครับคนจะสอบปวชปวสก็ดูของปตรีด้วยคนที่สอบของปตรีก็ดูปวชของปวสด้วยพูดง่ายๆคือดูให้หมดครับนักเรียนจะได้ความรู้ครับได้แนวข้อสอบมากมายและเป็นข้อสอบที่จากสำนักงานกพซึ่งค่อนข้างตรงอยู่แล้วเวลาเขาออกเขาจะออกประมาณนี้ครับโอเคนะส่วนด้านล่างสุดเป็นทุนรัฐบาลครับมันจะเป็นข้อสอบที่ยากกว่านักเรียนนิดนึงครับไม่ต้องดูก็ได้อันนี้สำหรับทุนต่อรัฐบาลไปเรียนเมืองนอกครับประมาณนี้นะครับแต่เรียนบอกครูผมอยากเรียนเมืองนอกทำไงนักเรียนไม่ต้องไปสอบแข่งก็ได้ครับเวลานักเรียนอยู่ในหน่วยงานราชการสักหน่วยงานหนึ่งกรมกรมหนึ่งเราขอทุนหน่วยงานไปเรียนเมืองนอกได้คู่แข่งจะน้อยลงแต่สิ่งสำคัญคือจะวัดกันที่ภาษาอังกฤษนักเรียนต้องไปสอบ ไอ เอลท์ เห็นไหมครับจากนั้นได้ภาษาอังกฤษมานักเรียนไปยื่นที่หน่วยงานตัวเองแล้วก็จะมีการสัมภาษณ์ซึ่งเวลาเขาสัมภาษณ์มันจะมีการสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษได้ด้วยถูกไหมครับก็นักเรียนจะไปเมืองนอกแล้วก็ต้องพูดภาษาอังกฤษได้ตอบโต้ได้ถูกไหมครับเออดังนั้นจำคำครูไว้ก็เราแปลไม่ได้ เราจะตอบโต้ได้ไงอยากไปเรียนเมืองนอกไหมถ้าอยากไปเรียนก็ฝึกให้เก่งภาษาอังกฤษใช่ไหมครับอยากพัฒนาตัวเองไหมอยากก้าวหน้าในอาชีพไหมอยากจะสอบเป็นหัวหน้าหน่วยไหมถูกไหมครับหัวหน้าหน่วยหัวหน้าฝ่ายอยากเป็นไหมสมัยนี้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นเกณฑ์ทั้งนั้นดังนั้นนักเรียนจะบอกว่าอังกฤษแปลไม่ได้แปลไม่ได้นักเรียนทำไม่ได้อยู่แล้วแปลไม่ได้ไปเมืองนอกไม่ได้หรอกไปไม่ได้แปลไม่ได้ไปคุยกับฝรั่งไม่รู้เรื่องหรอกถูกไหมครับดังนั้นฝึกตั้งแต่วันนี้เราจะได้ทั้งสอบผ่านกพแล้วก็ได้ทั้งไปมีโอกาสที่จะไปเรียนต่อเมืองนอกในอนาคตเนาะขอทุนหรือทุนตัวเองก็ได้แต่มันก็ต้องพูดภาษาอังกฤษได้ใช่ไหมครับประมาณนั้นและอยากก้าวหน้าในอาชีพก็ต้องได้ภาษาอังกฤษทุกวันนี้ภาษาอังกฤษเป็นเกณฑ์ครับถ้านักเรียนมัวแต่ทิ้งภาษาอังกฤษเอาแค่โอ้ไม่สนใจฟุกฟุกผ่านนักเรียนไปสอบเป็นหัวหน้ามันก็ไม่ได้อยู่แล้วไงก็เจอรุ่นน้องนักเรียนขึ้นมาแทนนักเรียนไปเรื่อยๆอยากเก่งครับเน้นภาษาอังกฤษเข้าไว้ครับมีประโยชน์มากโอเคนะซึ่งอยากเน้นยังไงครูสอนไว้แล้วครับอ่ะมาต่อกันครับ Vocabulary เนาะเนี่ยพูดง่ายๆคือมันคือข้อสอบคำศัพท์ ข้อสอบคำศัพท์นักเรียนต้องทราบว่าจริงๆแล้วข้อสอบคำศัพท์นั้นน่ะ มันไม่ได้เกี่ยวกับ grammar เลย มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับกริยาสามช่องเลยถูกไหมครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับอะไรทั้งนั้น ไม่ต้องไปท่องกริยาสามช่อง ไม่ต้องไปท่อง grammar เพื่อมาสอบคำศัพท์หรอก ชื่อตรงๆ คือคำศัพท์คำศัพท์มันแปลตรงตัวว่ารู้ความหมายอยู่แล้วใช่ไหมครับความหมายของคำดังนั้นความหมายมันก็เกี่ยวข้องกับความหมาย เริ่มคุ้นยัง vocabulary มี ห้า ข้อ สิบ คะแนน บทสนทนาที่ครูสอนเมื่อวานเนาะเรียกสั้นๆว่า conversation อ่ะ conver conver ก็มี ห้า สิบ คะแนนเห็นไหมรวมกันได้ ยี่สิบ แล้วเนี่ย ถ้านักเรียนเน้นนะครับ ทั้งคู่อาศัยหลักการของความหมาย ไม่ต้องท่อง grammar ไม่ต้องท่องกริยาสามช่องอะไรทั้งนั้นเสียเวลาความหมายเนี่ยสิบคะแนนแล้วนักเรียนท่อง grammar แทบตายได้ ห้า คะแนน ชัดเจนนะ เน้นให้ถูกจุด reading จับใจความสำคัญเหมือนกัน อาศัยความหมาย อันนั้น ยี่สิบ คะแนนเลยทำตรงนั้นได้หมดแทบจะผ่านอยู่แล้วครับทำ reading ได้แล้วมาผสมกับ vocab นิดหน่อยแล้วได้ conversation ได้เต็มผ่าน ไม่ต้องดู grammar ด้วยซ้ำครับ เราวางแผนแบบผิดๆ แต่จริง grammar ในกพก็ไม่ได้ยากนะ เดี๋ยวครูจะรับหน้าที่สอนเอง โอเคนะครับเนี่ย เดี๋ยวมาเน้นกันว่า grammar ตัวไหน อ่ะ มาดูกัน เวลานักเรียนเรียนทำตามครูนะครับ ฝึกแต่ละคำ เมื่อวานเราเรียนไปแล้วเนาะ คุ้นแล้วใช่ไหมครับ instruction แปลว่าอะไร คุ้นเคยเมื่อวานเนี่ยครับ instruction แปลว่า instruction แปลว่าคำแนะนำคำสั่งนั่นเองใช่ไหมครับ fill in ครับ fill in เรารู้อยู่แล้วครับ fill in คือเติมครับ เติมช่องว่างใช่ไหมครับ blank ก็คือช่องว่าง ถ้าแปลเป็นไทยแบบไพเราะก็คือเติมคำในช่องว่างนั่นเองครับ ภาษาอังกฤษเขาใช้ fill in the blank fill in the blank ครับ ภาษาไทยคือเติมคำในช่องว่าง ก็มาดูกันครับ โจทย์บอกว่า the prime minister ถ้านักเรียนแปลครับ ก็จะได้ความหมายได้ศัพท์เพิ่มเติม the prime minister แปลว่านายกรัฐมนตรีใช่ไหมครับ ครูเขียนสั้นๆว่านายก นายกรัฐมนตรีครับ will ใช่ไหมแปลบ่อยๆก็จะคุ้นจะเนี่ยแปลแบบครูครับ be leaving ใช่ไหมครับ จะอะไรครับ be leaving จะออกเดินทางครับ ออกอ่ะก็คือออกจากครับ จะออกเดินทางใช่ไหมครับ ออกเดินทาง leaving ครับ ก็คือออกอ่ะออกจากออกเดินทาง today ออกเดินทางวันนี้เห็นไหมครับ เราก็แปลไปอย่างเงี้ยนักเรียนจินตนาการสิครับ ถ้าวันใดที่เราทำข้อสอบบ่อยๆแล้วเราแปลได้ทุกคำอ่ะ นักเรียนรู้ภาษาหมดแล้วนะ ประกอบคำมันไม่ยากเลยนะ เห็นไหมนักเรียนดูครูแปลไหมครับ ง่ายๆอย่างนี้เลย นายกรัฐมนตรีจะออกเดินทางไปในวันนี้ to เพื่อ เพื่ออะไรไม่รู้ใช่ไหมครับ เอเชียยุโรปแปลตรงตัวครับเอเชียยุโรป meeting เพื่อเข้าประชุมเอเชียยุโรปครับ ก็คือนายกรัฐมนตรีของเรากำลังจะเดินทางไปเมืองนอก เพื่อเข้าประชุมเอเชียยุโรปใช่ไหมครับ ดังนั้นเพื่ออะไรครับ นักเรียนก็มาดู เห็นไหมไม่มี grammar อะไรทั้งนั้น นักเรียนแค่แปลได้ visit แปลว่าอะไรครับ แปลว่าไปเยี่ยมไปเยือน เราจะไปเยือนหรือเปล่า enter enter แปลว่าอะไรครับเนี่ยเข้าโรงหนัง enter exit ใช่ไหมครับ attend ใช่ไหม attend คำนี้แปลว่าเข้าร่วม เห็นไหมคำไหนที่นักเรียนคุ้นมากสุด report แปลว่ารายงาน แค่เนี้ย เรารู้ศัพท์อะไรเราก็ได้ทั้งนั้นแหละ นักเรียนดูครับ สังเกตคำนี้ meeting ครับ meeting คือ attend ก็คือเข้าร่วมประชุมครับ คำนี้เราใช้บ่อยกพออกคำที่นักเรียนใช้บ่อยครับ ก็คือนักเรียนนึกง่ายๆ เวลานักเรียนเข้าร่วมสัมมนาใช่ไหมครับ รู้จักสัมมนาเนาะ attend seminar ใช่ไหมครับ นักเรียนเข้าร่วมสัมมนาปอโทอะไรเงี้ยครับ นักเรียนเข้าร่วมประชุม attend meeting ครับ เราจะใช้คำนี้เสมอครับ attend มันคู่กันใช่ไหมครับ ก็คือ attend A T T E N D เนี่ยเราได้ใหม่แล้ว attend แปลว่าเข้าร่วม เห็นไหมได้ศัพท์เพิ่มแล้ว เนี่ยนักเรียนทุกครั้งที่นักเรียนไปฟังใครสอน เขาสอนข้ามๆมานักเรียนไม่ต้องไปฟังครูบอกเลย ได้ประโยชน์อะไรแล้ว ไม่ได้อะไรเลย นักเรียนต้องเอาแบบนี้สิ นี่ครูก็ไม่ได้สอนจงใจให้ดีนะครูสอนตรงไปตรงมา นักเรียนลองทำแบบครูครับ เราไปสอบจริงอ่ะ มันคุ้นเคยมันทำข้ามๆได้ มันใครก็ทำได้แบบนั้นเนาะทำไมครูไม่สอนมันไร้สาระ แบบนั้นใครก็สอนได้ตั้งแต่เด็กแล้ว แต่ครูจะสอนให้นักเรียนรู้ว่า หากนักเรียนแปลได้ทุก ๆคำเวลาเราสอบจริง ก็ไม่จำเป็นต้องมาเขียนว่านายกจะออกเดินทางเพื่อประชุมก็ไม่ต้องเขียนไง นักเรียนแค่นึกในหัวแล้ว อ๋อ the prime minister will leaving today to จุดๆ the Asia Europe meeting อ๋อ นายกรัฐมนตรีจะเดินทางไป นั่นแหละ เข้าร่วม attend meeting แค่เนี้ย ถูกไหมครับ เพียงแค่ครูสอนไง ครูเลยเขียนให้ดูช้าๆ แต่เวลานักเรียนสอบจริง เมื่อนักเรียนรู้ศัพท์อ่ะ นักเรียนจะคล่องในหัวเลย ยกตัวอย่างเช่น อ๋อ vocabulary อ๋อ เราจะนึกในหัวเลย อ๋อคำศัพท์ instruction อ๋อคำแนะนำคำสั่ง fill in the blank เติมคำในช่องว่างนะ the prime minister นายกรัฐมนตรี will be leaving today อ๋อ จะออกเดินทางในวันนี้ to เพื่อจุดๆๆ the Asia Europe meeting อ่าไหมครับ <laughs> ครูก็พูดรัวๆให้นักเรียนได้รู้สึกว่าเออมันภาษาอังกฤษมันสนุกนะใช่ไหมครับ ไม่ยากหรอกเนี่ยครูพูดรัวได้เวลาทำครูก็ทำแบบรัวๆได้ถูกไหมครับ แต่ประเด็นคือก่อนที่นักเรียนจะรัวๆได้นักเรียนก็ต้องทำแบบ slow ก่อนถูกไหมครับ ฝึกให้คล่องนะ ครูสอนแล้วเอาคำแนะนำครูไปใช้ครับนักเรียนจะเก่งภาษาอังกฤษยิ่งๆขึ้นไป โอเคนะคำแรก แปลได้ทำได้ครับ attend attend meeting ครับนักเรียนจำไว้ ต่อไปครับ there there is there are ครับคำนี้นักเรียนมันมาคู่กันครับ มันแปลตรงตัวว่ามีเห็นไหมนักเรียนไม่รู้ search Google ได้เลยครับ มันขึ้นเห็นไหมครับนักเรียนบอกครูผมขี้เกียจเปิด dict search Google เลยขึ้นโอเคนะ มีอะไรไม่รู้ high อะ high แปลว่าสูงเนี่ยเราไม่รู้เราเขียนไป of accident อันนี้อุบัติเหตุใช่ไหมครับเรียนก็ไล่ไปอุบัติเหตุ เมื่อใช่ไหมเนี่ยแปลไปเรื่อยๆครับ driving ใช่ไหมครับ เมื่อขับการขับอะไรก็แล้วแต่ in ใน heavy แปลว่าหนักเห็นไหมครูแปลง่ายมาก ในฝน แปลง่ายมาก จะมีอะไรสักอย่างใช่ไหมครับ ที่มันสูงมากถ้า เราขับรถในขณะฝนตกใช่ไหมครับ นักเรียนก็มาไล่ choice risk แปลว่าเสี่ยง เสี่ยงความเสี่ยงใช่ไหมครับ threat แปลว่า คุกคามข่มขู่ คุกคามข่มขู่ เห็นไหมมันจะไม่เกี่ยวกันเลยเนี่ย ศัพท์นักเรียนดี danger แปลว่า dangerous ใช่ไหมครับ อันตราย เนี่ยครับ warning คำเตือนเห็นไหม เห็นก็รู้แก่ใจแล้วถ้าเรียนแปลได้ยังไงก็กา risk ใช่ไหมครับ R I S K มีความเสี่ยงที่สูงมากในการเกิดใช่ไหมครับ มีความเสี่ยงที่สูงมากกับการเกิดอุบัติเหตุ ถ้าเราเมื่อเราขับรถในขณะที่ฝนตกหนักใช่ไหมครับเนี่ยเนี่ยแปลง่ายๆอย่างนี้เลยไม่ยากอ่ะครูแปลเพราะๆให้ฟัง ถ้าอยากจะแปลเพราะๆต้องแปลว่าไงครับเรียน มีความเสี่ยงสูงมากที่จะเกิดอุบัติเหตุ ขณะที่เราขับรถ ใช่ไหมครับ ขณะที่เราขับรถ ในขณะที่เราขับรถเมื่อฝนตกหนักอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับอ่ะยังไม่เพราะครูแปลให้ให้เพราะเนี่ยสนุกสนุกนะจริงๆมันแปลอะไรก็ได้เนี่ยรู้อยู่แล้ว เรารู้ความหมายแล้วเนี่ย แต่ครูจะแปลให้เพราะๆมีใช่ไหมครับเรียน มีความเสี่ยงสูงมากที่จะเกิดอุบัติเหตุ ขณะใช่ไหมครับ ขับขี่ท่ามกลางฝนตกหนักเห็นไหมถ้าเราจะแปลให้เพราะๆเราแปลอะไรก็ได้ได้หมดแหละนักเรียนไม่ต้องแปลเพราะๆก็ได้แปลคร่าวๆใช่ไหมครับจริงๆแปลเพราะๆถ้าเป็นคำไทยเนี่ยครูแปลให้ดูเพราะๆหนึ่งคำมี ความเสี่ยงใช่ไหมครับ มีความเสี่ยงคือ there is a high risk ใช่ไหมครับ มีความเสี่ยง of an accident ใช่ไหมครับ accident มีความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุ accident ใช่ไหมครับ when ก็คือจริงๆมันแปลว่าเมื่อ แต่เราสามารถแปลให้เพราะๆว่า ขณะอุบัติเหตุขณะใช่ไหมครับ เนี่ย drive driving ครับก็คือขับใช่ไหมครับ ขณะขับขี่ in จริงๆ แปลตรงตัวว่าในใช่ไหมครับ แต่จริงๆ ถ้าแปลไพเราะขณะขับขี่ท่ามกลางใช่ไหมนี่คือภาษาไทยเห็นไหมฝนตกหนักเป็นไง เนี่ยเรียกแปลแบบไพเราะ ดูนะครับเนี่ยครูจะไฮไลท์ มีความเสี่ยงสูง นี่ มีความเสี่ยงสูง อ่ะครูเติมอีกคำหนึ่งสูง ไฮไลท์นักเรียนจะได้รู้ว่ามาอย่างไร of an accident ใช่ไหมครับ อ่ะครูให้สีอีก of an accident ที่จะเกิดอุบัติเหตุเห็นไหมเวลาเราแปลเพราะๆภาษาไทย when จริงๆ เราแปลตรงตัวว่าเมื่อใช่ไหมครับ แต่แปลไพเราะแบบนั้นมันจะไม่แปลไพเราะ when driving ครับ ขณะขับขี่เห็นไหม in จริงๆ แปลว่าในใช่ป่ะ แต่แปลแบบไพเราะเราแปลว่าเนี่ยนักเรียนมันไม่ตรงตัวนะภาษาอังกฤษท่ามกลางฝนตกหนัก แบบนี้เรียกว่าแปลไพเราะ คนที่แปลภาษาอังกฤษแบบตรงตัวนักเรียนเขาเรียกว่ามันตรงตัวเกินไป แต่เวลาถ้านักเรียนเรียนเป็นนักแปลนักเรียนต้องแปลออกมาให้ไพเราะเห็นไหมครับเนี่ยอันเนี้ยแปลไพเราะว่ามีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดอุบัติเหตุขณะขับขี่ท่ามกลางฝนตกหนัก เห็นไหม แต่นักเรียนไม่ต้องแปลเพราะได้แบบครูก็ได้ หรือไม่ต้องแปลเพราะแบบสละสวยก็ได้ อยากจะแปลอะไรก็แปลขอแค่ตรง มันก็ถูกแล้วใช่ไหมครับอ่ะครูแปลแบบตลกตลกตรงตัว มีความเสี่ยงสูงของอุบัติเหตุเมื่อขี่ในฝนตกหนัก ก็ได้เหมือนกันไง สุดท้ายก็เนี่ยครับ เห็นไหม ขอแค่นักเรียนรู้ความหมาย รู้คำแปล สิ่งนั้นแหละนักเรียนเขาเรียกว่ารู้ภาษา เราแปลไม่ได้ไม่รู้ศัพท์เราเรียกว่ารู้ภาษาได้ไง ถูกไหมครับ โอเคครับนักเรียนเห็นภาพมากขึ้นใช่ไหมครับ แนวทางการเรียนรู้ที่ถูกต้อง มันจะทำให้นักเรียนพัฒนาภาษาทั้งในด้านศัพท์ แล้วก็คำแปลเนาะ ซึ่งการรู้ศัพท์การแปลได้เนี่ย มันช่วยให้นักเรียนได้ สี่สิบ คะแนนแล้วครับ โอเคนะครับ แม้นักเรียนไม่เก่งกันมากก็ผ่านกพนะครับ แต่ถ้านักเรียนแปลไม่ได้ไม่ผ่านแน่นอนครับ โอเคนะครับ ต่อไปข้อ ห้าสิบสาม ครับ มาดูกันต่อ โจทย์บอกนักเรียนว่าอะไรครับ if they can buy ใช่ไหมครับ ตรงตัวเลยนักเรียน if แปลว่าถ้า they แปลว่าถ้าพวกเขา can สามารถเห็นไหมครับ ตรงตัว buy personal computer ก็คือคอมพิวเตอร์ พี ซี ไงครับเนี่ยคอมพิวเตอร์ พี ซี ที่เรียนเรียกอะครับ คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ คอมพิวเตอร์ พี ซี คอมพิวเตอร์ส่วนตัวครับ ชัดเจนเนาะ ที่ไม่ใช่โน้ตบุ๊กอะครับ เราเรียกคอมพิวเตอร์ พี ซี หรือ personal computer รู้ที่มาแล้วเนาะ if they can buy personal computer ถ้าพวกเขาว่าสามารถที่จะซื้อคอมได้เนี่ย they should พวกเขาควรจะเห็นไหมครับ should ควรจะ also ด้วยเราก็แปลไปเรื่อยครับ ควรจะด้วย be able ก็คือสามารถใช่ไหมครับ มีความสามารถที่จะอะไรสักอย่างซอฟต์แวร์ด้วยเห็นไหมครับ อันนี้ก็ตรงตัวซอฟต์แวร์คำนี้คนไทยแปลตรงตัวนะซอฟต์แวร์มันก็คือโปรแกรมโปรแกรมนะโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งโปรแกรม Windows ครับ ชัดเจนป่ะมันเป็นเหมือนกับคำแบบเขาเรียกอะไรครับเนี่ยคำประชดประชันของฝรั่งครับเนี่ย Windows ครับ ถ้าคุณกล้าซื้อคอมพิวเตอร์แล้ว คุณก็ต้องกล้าซื้อ Windows ด้วยครับ ไม่ใช่ว่าคุณไปซื้อคอมพิวเตอร์แล้วคุณไปซื้อ Windows ปลอม แต่จริงก็ทุกคนก็ใช้ของปลอมนะ <laughs> ครูก็ยอมรับเนี่ยครูก็บางทีก็ลงของปลอมอ่ะไม่เคยลงของจริงสักที โอเคครับ โดยปกติเราซื้อจากร้านก็ลง Windows มันก็ Windows ปลอมมาเนาะเนี่ยต้อง activate ตลอดเวลา แต่ฝรั่งเขาประชดไงครับเนี่ย มันก็คล้ายๆกับคำประชดประชันของฝรั่งครับเนี่ยประมาณว่า if they can buy personal computer ใช่ไหมครับ ถ้าพวกเขาว่าสามารถที่จะซื้อเครื่อง พี ซี ได้แล้วล่ะก็ they should พวกเขาก็ควรจะ also ควรจะมีความสามารถที่จะซื้อซอฟต์แวร์ได้ด้วยไง คุณซื้อคอมแล้วแต่คุณไปใช้ซอฟต์แวร์ปลอมใช่ไหมครับ มันก็ไม่คู่ควรใช่ไหมก็ประมาณว่าถ้าคุณอยากจะซื้อคอมมันคุณก็ต้องมีความสามารถที่จะซื้อซอฟต์แวร์ด้วยประมาณนั้น ความสามารถนั้นเรียกว่าอะไรครับเนี่ย plan แปลว่าอะไรครับ plan แปลว่าแผนวางแผนใช่ไหมครับ แผนการวางแผนแล้วแต่ advice ใช่ไหมครับ แนะนำอะไรเงี้ยครับเนี่ย Afford คำนี้นักเรียนจำไว้ครับ มันแปลตรงตัวว่าพอจ่าย ความสามารถที่จะจ่ายใช่ไหมครับ สามารถที่จะจ่าย สามารถจ่ายได้ สามารถซื้อได้ สามารถซื้อได้ พูดง่ายๆคือมีตังค์อะ <laughs> เรื่องจริงครับเรียน afford ก็คือมีตังค์ที่จะจ่ายอะ เวลานักเรียนจะซื้ออะไร ถ้านักเรียน can afford ใช่ไหมครับ สามารถนะประมาณว่านักเรียนมีความสามารถที่จะจ่ายครับ able to afford ครับ สามารถที่จะจ่ายได้ นั่นก็คือนักเรียนสามารถซื้อได้ไง ส่วน arrange ใช่ไหมครับ rearrange arrange คำนี้แปลว่าจัดจัดการ จัดการใหม่ rearrange อะไรครับ นี่นะอันนั้นคำแปลตรงตัวครับ ตรงประโยคเลยถ้าเรียนรู้ afford ครับ เอา afford ไปใส่ใช่ไหมครับ ตรงนี้กับตรงนี้ มันก็จะเชื่อมกันเป๊ะครับ If they can buy personal computer, they should ใช่ไหมครับ they should also be able to afford the software แปลแบบตรงๆก็คืออะไรครับ ถ้าพวกเขาสามารถซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์ พี ซี ได้แล้วก็ใช่ไหมครับ พวกเขาใช่ไหมครับ ก็ควรจะมีความสามารถในการที่จะจ่ายซื้อซอฟต์แวร์ได้ด้วยครับ ประมาณนั้นใช่ไหมครับเนี่ย ได้เนาะ ตรงตัวครับไม่ยาก ถ้าเรียนอยากจะแปลเพราะๆแปลไงดีครู แปลเพราะๆก็คล้ายๆเมื่อกี้ครับเนี่ย ถ้าพวกเขาสามารถซื้อคอมพิวเตอร์ พี ซี ได้ พวกเขาก็ควรที่จะสามารถจ่ายค่าโปรแกรมได้เช่นกัน also ครับ ด้วยเช่นกัน เห็นไหมครับ ประมาณนี้อ่ะฝึกแปลเนี่ยก็จะแปลคล่องไปเรื่อยครับ ฝึกฝน เห็นไหมนักเรียนเริ่มเริ่มเข้าใจครูสอนมากขึ้นเนาะ แปลเนี่ยนักเรียนไม่ต้องมาแปลให้สวยสวยสละสลวยขนาดนั้นหรอก เราไม่ได้ไปแข่งแปล นักเรียนแปลเพื่อได้ความหมายและกาถูกแค่นั้น ดังนั้นไม่ต้องไปถึงกับผันกริยาสามช่อง ดู grammar verb to be กระยบตรงนั้นตรงนี้ไม่นักเรียนนักเรียนแปลด้วยสามัญสำนึกจำครูสอนไว้คล้ายๆเรียงประโยคอะแปลด้วยสามัญสำนึก รู้ความหมายของคำเอาคำมาประกอบกันตามสามัญสำนึก สามัญสำนึกแปลว่าอะไร ก็คือคำไทยๆนี่แหละ มันมารวมกันเป็นคำไหน นักเรียนก็รู้อยู่แล้ว เราเป็นมนุษย์เรารู้ภาษาอยู่แล้วครับ มันมีเซนส์ในภาษาในตัวเอง ภาษามันแค่การพูด การฟัง มันมีเซนส์อยู่แล้ว นักเรียนประกอบคำด้วยสามัญสำนึกก็ได้แล้วไง นักเรียนดูครูแปลคำนี้ใช่ไหมเนี่ย เนี่ยประกอบคำด้วยสามัญสำนึก เนี่ย when เนี่ยทำไมครูไม่แปลว่าขณะ ไม่แปลว่าเมื่อล่ะ มันแปลมันแปลว่าขณะได้เห็นไหมเนี่ย driving เห็นไหมครูแปลว่าขับขี่เห็นไหมครับ in เนี่ยทำไมครูไม่แปลว่าใน ครูแปลว่าท่ามกลาง เนี่ยครับ ฝนตกหนักเห็นปะครูสอนอย่างนี้ชัดเจนมากนะเนี่ย Of ทำไมครูไม่แปลว่าของอะครูแปลว่าที่จะเกิดอุบัติเหตุเห็นไหมครับ ภาษาอังกฤษมันไม่ได้ตรงตัวขนาดนั้น เมื่อมาแปลเป็นไทยนักเรียนแปลให้สละสลวย คือนักเรียนรู้ศัพท์แล้วนักเรียนประกอบคำประกอบคำก็จะกลายเป็นคำสละสลวยในภาษาไทย คือภาษาแต่ละภาษามันไม่ตรงกันเป๊ะหรอกเรียนแต่มันลิงก์กันดังนั้นนักเรียนฝึกฝนบ่อยๆก็จะแปลได้ดีครับ ไม่ต้องไปผันกริยาสามช่องอะไรครูบอกเลยนักเรียนเลอะเทอะครูเรียนมานานนักเรียนเชื่อครูได้ หลักการง่ายๆ รู้ศัพท์รู้ความหมายประกอบคำด้วยสามัญสำนึก สามัญสำนึกแปลว่าทุกคนรู้ภาษาอยู่แล้วครับ ประกอบคำด้วยสามัญสำนึก ไม่ต้องขนาด grammar โอ้โห ไปไล่คำนั่นเองครูบอกให้ grammar ใช้เวลาเราเรียนต่อเฉยๆคำสละสลวยพวกนั้นนะครับ มันเอาไว้เขียนหนังสือวิชาการ ซึ่ง grammar พวกนั้นนะนักเรียนสามารถเรียนในภายหลังได้ มันง่าย การเรียน grammar เนี่ยเรียนง่ายยิ่งกว่าเรียนการแปลครับ เพราะว่าแปลมันต้องรู้ศัพท์ทุกคำไง แต่ grammar เนี่ยเรียนไปก๊อปหนังสือบาลอน มีอยู่ในเต็มหมดเรียนหนังสือบาลอน หนังสือ Essential English นักเรียนไปดูครับหนังสือของฝรั่งอ่ะมีคนไปก๊อปมาแล้วก็มาสอนนักเรียนนะครับ เหมือนเป๊ะ ครูก็ก๊อปมาสอนนักเรียนได้ถูกไหมครับ แต่ครูไม่ทำไงโอเคนะครับเรียน เพราะว่าครูรู้อยู่แล้วนักเรียนไปเปิดหาเจออยู่แล้วไง ดังนั้นมันไม่ยากครับโอเคนะครับนักเรียนเรียน grammar ที่หลังได้ ประเด็นคือทุกๆครั้งนักเรียนต้องได้ภาษาก่อนได้ศัพท์ก่อนครับ สิ่งสำคัญมากกว่า grammar grammar มันคือทีหลังครับ skill หลังสุดคือเขียนไง อ่าต่อมาครับ ข้อ ห้าสิบสี่ ครับ แปลตรงตัวครับ Artist ใช่ไหมครับ Artist normally use only acoustic guitar to play acoustic จุดๆ of song ถูกไหมครับ ให้เรียนหาว่าควรเติมว่าอะไร จริงๆ ข้อนี้นักเรียนนักเรียนแปลตรงตัวเลยครับ artist ใช่ไหมครับ ศิลปินนะครูแปลเขียนคำคำด้วย normally ใช่ไหมครับ มักจะ normally จริงแปลว่าปกติใช่ไหมครับ แต่เราแปลคำนี้มักจะ use มักจะใช้ only เพียงใช่ไหมครับเนี่ยมันแปลง่ายๆนะครับ acoustic guitar เราแปลเป็นไทย acoustic guitar ก็คือกีตาร์อะคูสติกใช่ไหมครับเรียนเคยเล่นเนาะกีตาร์อะคูสติกที่ไม่ใช่กีตาร์ไฟฟ้า แต่จริงภาษาไทยมีคำนี้นะเนี่ยเราเรียกมันว่ากีตาร์โปร่งใช่ไหมนักเรียนเคยได้ยินไหมครับกีตาร์โปร่ง ที่นักเรียนดีดเพราะๆยามาฮ่าอะไรเงี้ยที่ไม่ต้องเสียบสายไฟฟ้า ที่มันไม่ใช่กีตาร์ไฟฟ้า เราเรียกกีตาร์อะคูสติก เราเรียกมันว่ากีตาร์โปร่งนั่นเอง เด็กทั่วๆไปที่ฝึกหัดกีตาร์ครั้งแรกก็จะเรียนกีตาร์อะคูสติกหรือกีตาร์โปร่งใช่ไหมครับเรียนกีตาร์โปร่งอะคูสติก to play เพื่อใช่ไหมครับเพื่อ to แปลว่าเพื่อ ไม่ได้แปลว่าถึงนะครับ ถึงมันก็เป็นบางคำใช่ไหมแต่คำนี้แปลว่าเพื่อ เพื่อที่จะเล่นใช่ไหมครับ acoustic song เพื่อที่จะเล่นเพลงอะคูสติกใช่ไหมครับอะคูสติกเพลง อันนี้ก็ตรงตัวครับเพลงอะคูสติกใช่ไหมเรารู้จักเพลงอะคูสติกเนาะเพราะๆครับเราก็มาดูศัพท์ว่าควรเติมว่าอะไร sound แปลว่าเสียงใช่ไหมเวอร์ชันแปลตรงตัวก็เวอร์ชันไงเวอร์ชันก็คือรูปแบบเหมือนกัน pattern คือแปลว่ารูปแบบลวดลายใช่ไหมครับลวดลายรูปแบบได้เหมือนกันนะ รูปแบบก็ได้นะเนี่ย instrument แปลว่าเครื่องมือ เนี่ยเรียนรู้เนี่ยเลือกอะไรครับ จริง ๆ ก็ข้อสองกับข้อสามอะหลายๆคนเลือกข้อสามเนาะจริงๆไม่ผิดนะข้อนี้กำกวมเลือกสามก็ได้ แต่จริงๆ คือภาษาอังกฤษมันมีความว่า familiar familiar แปลว่าคุ้นเคย เมื่อนักเรียนคุ้นเคยกับภาษาอังกฤษนักเรียนจะรู้ว่าคำว่า acoustic ลอง search ใน Google ครับ มันจะลงท้ายด้วยเวอร์ชันเสมอ มันจะไม่ใช่ acoustic pattern เวลานักเรียนพิมพ์ acoustic ใช่ไหมครับกีตาร์ acoustic acoustic เพลงใช่ไหมครับมันจะเป็น acoustic version ตลอดเลย ก็คือเวอร์ชันอะคูสติกไง เพลงจะมีสองแบบใช่ไหมถ้านักเรียนเคย search ใน YouTube เพลงที่นักนักนักร้องร้องอ่ะบางครั้งเขาร้องเป็นเวอร์ชันปกติ และก็มีเวอร์ชันอะคูสติกที่คนอื่นเอามา cover ใช่ไหมครับ cover เนี่ยครับเอามาร้องใหม่อะครับเนี่ยประมาณนั้นเนาะนักเรียนจะเห็นตลอดเลยครับ มันจะลงท้ายด้วย acoustic version นักเรียนนี่ครับ สิ่งนี้เรียกสิ่งนี้ว่าคุ้นเคย ความคุ้นเคย นักเรียนฝึกบ่อยๆนักเรียนจะรู้ว่าอ๋อครูสอนผมเริ่มเข้าใจแล้ว ถ้า attend the meeting ก็คือเข้าร่วมประชุมใช่ไหมครับ acoustic version ก็คือเวอร์ชัน acoustic อ่าผมเริ่มคุ้นแล้วครูใช่ไหมครับ เห็นไหมนักเรียนแปลบ่อยๆเนี่ยจะอ่าเวลาผมจะจ่ายซื้อของผมจำได้แล้วครูผม ผมรู้แล้วมันใช้คำว่า afford คนมีตังค์ครับ คนมีตังค์จะ afford ทุกๆสิ่งครับ สามารถที่จะจ่ายทุกๆอย่างได้ครับ คือ afford เข้าใจเนาะเนี่ยเนี่ยการเรียนภาษาอังกฤษให้ความรู้แก่เรานะเนี่ยครับ high risk เห็นไหมครับเคยได้ยินบ้างเนี่ยลงทุนอะเล่นหุ้นอะ high risk high gain ครับก็คือยิ่งนักเรียนเสี่ยงสูงก็ยิ่งมีโอกาสได้มากไงครับแต่ในขณะเดียวกัน high risk ก็ high pain ด้วย ก็คือเสี่ยงสูงก็เจ็บเจ็บเยอะด้วยครับ ถ้าถ้ามันพลาดใช่ไหมครับ โอเคนะ ได้ความรู้มากขึ้นเนาะนักเรียนต่อไปครับสุดท้ายครับเรียนครูพยายามอยากให้เรียนฟังครูสอนทุกๆครั้งครูจะไม่สอนเหมือนคนอื่น ครูสอนแป๊บเดียวเนี่ยเฉลยเนี่ยแต่ครูจะเฉลย สอดแทรกความรู้ สอดแทรกแนวคิด ให้นักเรียนเอาไปใช้ในชีวิตจริงได้ครับโอเคนะนั่นคือสิ่งที่ครูสอน สอนอย่างเดียวมันง่าย แต่สอนสอดแทรกแนวคิด เพื่อให้นักเรียนเอาไปประยุกต์ใช้ต่อยอดแตกแขนงไปเรื่อยๆนักเรียนจะได้ความรู้เพิ่มขึ้นมากกว่าที่ครูสอนด้วยซ้ำโอเคนะครับ ดังนั้นเอาคำแนะนำของครูไปปฏิบัติต่อนะครับอ่ะข้อห้าสิบห้า will ใช่ไหมครับนักเรียน will you accept โอ้โหข้อนี้จริงๆมันง่ายมากนะเนี่ยนักเรียนเห็นก็รู้แล้วครับ will you accept คุณใช่ไหมครับตรงตัวเลยคุณ will คุณจะเนี่ยประกอบคำเห็นไหมครับเนี่ยคุณจะ accept คือรับยอมรับใช่ไหมครับคุณจะรับ credit card บัตรเครดิตไง เวลาเรียนไปซื้อของอ่ะคุณจะรับ credit card หรือเราถามแม่ค้า หรือ do you prefer หรือคุณต้องการใช่ไหมครับ prefer คือเสนออะแต่ว่าคำนี้คือ หรือคุณต้องการ เราเติมอะไร cash ไง เวลานักเรียนจ่ายซื้อของเราจ่ายสองอย่างเนาะไม่ credit card ก็ cash ใช่ไหมครับ cash แปลว่าเงินสดไง ถูกปะซึ่งเงินสดมันเป็นไปได้สองอย่างก็คือเงินสดแบบแบงก์ก็คือธนบัตร และก็เงินสดแบบ coin ก็คือเหรียญใช่ไหมครับเนี่ยคำนี้นักเรียนแบงก์สมมตินักเรียนแปลว่าเนี่ยธนาคารได้ แต่นักเรียนแปลอย่างว่าแบงก์ได้นะแบงก์ที่แปลว่าธนบัตรธนบัตรอ่ะเนี่ยได้เหมือนกัน แต่ประเด็นคือมันไม่ครอบคลุม coin นี่คือเหรียญใช่ไหมจ่ายด้วยเหรียญ แล้ว money เนี่ย money คือเงินใช่ไหมครับเรียน เงินเนี่ย credit card ก็เป็นเงิน ครูสอนนี้เข้าใจบ้างเนี่ย credit card ก็เป็นเงินนะ เราจ่ายด้วยเครดิตก็คือเงินเหมือนกัน เราจ่ายด้วยเงินสดก็คือเงินเหมือนกัน เห็นไหม ดังนั้นถ้าเรียนบอกว่าจะจ่ายด้วยธนบัตรมันไม่ครอบคลุมไง ถ้าเรียนจะจ่ายด้วยเหรียญมันก็ไม่ครอบคลุม นักเรียนจะจ่ายด้วยเงิน เอาเงินมันหมายถึงบัตรเครดิตด้วยอะ ดังนั้นสิ่งที่ตอบคือเวลาฝรั่งเขาพูดครับ credit card ใช่ไหมครับ or cash ครับ อยากจะจ่ายด้วยบัตรเครดิต หรือคุณอยากจะจ่ายด้วยเงินสดได้ทั้งคู่ครับ เห็นไหม ก็เติมตรงนี้ no grammar <laughs> ใช่ไหมครับเนี่ย no กริยาสามช่อง ไม่มีอะไรทั้งนั้น conversation vocabulary รวมกัน สิบ คะแนนแล้วนะ อย่างละ สิบ เป็น ยี่สิบ แล้วนะ reading reading บทความอีก ยี่สิบ สี่สิบ คะแนนนะ สี่สิบ คะแนนอาศัยศัพท์และคำแปลล้วนๆ นักเรียนทำได้ชนะไปแล้ว สี่สิบ สี่สิบ คะแนนนี่ผ่านแล้วนะ grammar มีแค่ ห้า ข้อครับ นักเรียนท่องตาเหลือก ทุกๆ tense เผลอๆท่องไปลืมอีกทำไม่ได้อีก ฟังครูเข้าใจเนาะเนี่ยทำไม่ได้อีก อ้าว เสียอีก ไม่ไม่ผ่านอีก แต่ถ้าเรียนเน้นแปลแบบครูผ่านครับ อย่างน้อยได้ได้ไป สี่สิบ คะแนนแล้ว ไม่ต้องได้เต็มก็ได้เรียนได้ สามสิบ ก็ผ่านแล้วไง ถูกไหมครับ แต่อย่าผ่านแบบบูดวิดนักเรียนฝึกให้แบบได้ทุกศัพท์แบบนี้นะ เอาเป็นว่านักเรียนติดตามครูสอนครับ วันเมื่อวานครูสอน conversation วันนี้ครูสอน vocab พรุ่งนี้ครูสอน reading มะรืนครูสอน grammar เดี๋ยวครูจะมาสอนได้ด้วยนะครับเนี่ยโอเคนะ แต่ครูจะไม่สอนแบบเยอะเวอร์เกินไปสอนเท่าที่ก็พอให้ตัวอย่างมา เพราะว่าจริงๆครูสอนได้เนี่ยแต่มันจะเสียเวลานักเรียนครับไปนั่งท่องครับ ต่อมาครูจะไล่ของปวช ปวสด้วยติดตามให้ครบนักเรียนจะได้ความรู้ครอบคลุมเนาะนำความรู้ที่ครูสอนไปปฏิบัติครับนักเรียนจะเก่งภาษาอังกฤษแน่นอน ไว้เจอครูในคลิปต่อๆไปครับ คลิปนี้สวัสดีครับ